ขอบใจมึงจริงนะเว้ยเพื่อนรักจริง ช่วยกันตลอด จริงมึงรู้
เอางี้เลยเหรอวะ
เอางี้คือเฮียอะไรวะกูโคตรงงเลยอะไรของมึงเนี่ย กูเพิ่งเข้าประเทศมาไอ้สกอตบอกกูว่ามึงฝากเงินมาให้กูยังงงเอ้าเฮ้ยทำไมฝากเงินมาให้ทำไมวะ แล้วไอ้สกอตให้มาล้านนึงกูเลยโหเฮียบังมึงรู้ป่ะกูซึ้งน้ำใจมึงมากนะเว้ยพูดตรงๆพูดกันตรงๆเลย
พี่รีดูบัญชีด้วยพี่เอาพี่
จริง
สรุปเป็นไง
นี่แล้ววันนี้ไปทำอะไรมา
ประกาศปิดรับปูนครบแล้ว
วันนี้เขาไม่อยู่ไปทำอะไรมาไหนบอกสิพูดได้ชื่นใจสิ
ไม่อยู่
ได้ดื้อได้สนไหมได้ดื้อได้สนไหม
อ๋อทำแต่แรกอย่างเดียวเลย
อ๋อขยันทำงานเหรอ
ใช่
น่ารักจังเลยอ่ะ มีเมียขยันชาตินี้ไม่อดตายแล้วเว้ย เชี่ยไอ้นี่ใหม่เหรอเนี่ย
ใช่เดินไกลมากเลยอ่ะ
มาต่อเลยชื่อหมาเดี๋ยวไปเปลี่ยนชื่อหมาเป็นโฟกจบ
ทำไม
ชื่อหมาว่าอะไร
ไม่เอาชื่อแบงค์ดีกว่าชื่อแบงค์ดีกว่า
โฟก
ชื่อแบงค์ แบงค์ดีกว่าแบงค์ดีกว่าครับยังก็ดีกว่า
เฮ้ยไอ้กระไรไอ้นี่ใหม่สวยว่ะ
โฟกมันออกไปว่านอกไงแต่แบงค์มันเป็นไทยอยู่
นอกเกิน
ไม่มันเป็นไทยไปเรื่อยอยู่แล้วมันนอกอยู่แล้วไงชื่อมันก็ต้องไทย
แบงค์ก็ภาษานอกนะ
ไอ้แบงค์มาลงตู้อย่าไปตอนเล่นมานี่
ไหนมีอะไรให้เขาว่าอุ้ย ขอแต่งงานเหรอ
ขี้เหรอ
ไม่ใช่
ทอง
อุ้ย
โทนี่
ให้เหรอ
เหล็กแก๊งส่งไปเท่าไหร่
ใช่
ครับ
เอามาเอาส่งตังมา
เท่าไหร่ว่ามา
206
เอาส่งโอเท่าไหร่
เท่าไหร่ก็ได้
ครับมันส่งไปหมดแล้ว
งั้นก็บาทเดียว
เรามีกองไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ
อันนี้สิริ
เรามีกองไม่ใช่เหรอ
โทนี่เป่าเลขอะไร
บ้าอะไรมีกองมีกองสับอะไรเนี่ย
มีแก๊งไงกองแก๊งอ่ะ
ได้มีแป๊บนึงนะเดี๋ยวเขาเคลียร์ให้แป๊บนึง โอเคสิริขาดอีก1 วันครับ บท
วันนี้ผมเจอพวกไอ้นี่ด้วย พวกคอนเนอร์พวกส้มๆด้วย
โอ้โหขยันนะ
แล้วกี่แพ็ค
เอาหมอสมพงษ์ใช่ไหมนี่
46เอ้ย56
ใช่ใช่
ออกเวรเหรอคะ
เลข
ใช่ใช่
เฮ้ยเพื่อน54 54ผู้ผิด
ใครขายขวัญทอง
เลข
ผมครับชื่อโยเกิร์ตใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เลขอะไรครับ
วันนี้ผมเจอพวกคอนเนอร์พวกส้มๆด้วย
ใช่หรอ
ใช่ เหมือน BC จะ is back
กลับมาโลดแล่นเหรอ
เออ นี่ไงลูกหมู
มีใครมีทองขายมาครับ
ใช่ปะใช่ลูกหมูปะ
ใช่ครับบิลลี่สวัสดีครับ
โอเคครับ
โพสต์รับหรือยังอ่ะ
เอาไปจำไว้ที่ร้านทองอะฮะ อ้าว
ใครยังไม่ส่งบ้างนะพี่
เอาไปจับที่ร้านทองนะ สตีฟมงคลโจ๊กสามคนนี้แหละแน่นอน
วาย วาย
ว่า
ฮัลโหลอยู่ไหน
สตีฟมงคลโจ๊ก ปีเตอร์บุญเรืองแจ็ค
แจ็คน่าต้องตัดผมว่า
พี่ก็ว่าแจ็คน่าต้องตัดไป แต่ปีเตอร์บุญเรืองโจ๊กมงต้องเก็บตังค์
พี่เฉินสวัสดีครับ
สวัสดีครับซัน
ซันเงินหมดยังถ้าหมดเลยแล้วเบิกเงินพี่เฉินก่อน
ก็เหลือเท่าไหร่ไม่รู้พี่ต้องส่งบัญชีให้ดู
นี่ถ้าฟาร์มอีกสาม
นะพี่รีบผมขอยืมทอง100ก่อนได้ปะ พี่โจให้เศษมาแล้วผมยังไม่ได้หลอม
ได้ยินไหม
เศษอะไรอ่ะ
เศษทองเขาให้มาจะส่งพี่เฉิน100
ก็นี่ไง
เอาไปหลอมเลยท่านั้นน่ะ
โอเค มันยังไม่ได้หลอม
มีเศษ
โจ๊กให้มาเท่าไหร่นะ
100ครับพี่แล้วเขาบอก
เศษเหรอ
ใช่200เศษพี่
200เศษก็เท่า100แท่ง
ใช่
พี่เฉินในโจ๊กจ่ายแล้ว100แท่งครับ
เอาโจ๊กจ่ายแล้ว100แท่ง
เขาบอกว่าเดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง
โอเคใครวันหนึ่งแบ็ค
ครับ
ว่าไงบางเพื่อนรัก เฮ้ย
บางกูคืนมาเลย
อะไรมึงวะ
ครับเชฟ
ไม่หรอกมึงเนี่ย
ข้าวผัดไข่
ไอ้สกอต
ไม่ใส่ไข่
คือกูยังงงอยู่กูเพิ่งเข้าประเทศมา
ที่งัดร้านด่วนใช่หรือเปล่า
ไอ้ก๊อตไอ้บอกว่าไอ้บางฝากเงินให้พี่ถูกไหม
พี่ว่าไม่
ก็ผมอยู่แลนด์เขียวแล้วบังก็บอกว่าฝากเงินให้พี่เฉินเข้าแก๊งผมก็
เป็นที่หลังมึงไว้บัง
กูไม่ได้ใจดีขนาดนั้นไอ้สัตว์กูให้แก๊งแต่กูไม่ให้แก๊งร้าน
มึงรู้ได้ไงว่ากูไม่มีเงินวะตอนนี้มึงเลยฝากมาให้เหรอเพื่อนรัก
เหี้ย
ขอบใจมึงจริงนะเว้ยเพื่อนรักจริง ช่วยกันตลอด จริงมึงรู้
เอางี้เลยเหรอวะ
เอางี้คือเหี้ยอะไรวะกูโคตรงงเลยอะไรของมึงเนี่ย กูเพิ่งเข้าประเทศมาไอ้สกอตบอกกูว่ามึงฝากเงินมาให้กูยังงงเอ้าเฮ้ยทำไมฝากเงินมาให้ทำไมวะ แล้วไอ้สกอตให้มาล้านนึงกูเลยโหเหี้ยบังมึงรู้ป่ะกูซึ้งน้ำใจมึงมากนะเว้ยพูดตรงๆพูดกันตรงๆเลย
พี่รีดูบัญชีด้วยพี่เอาพี่
จริง
สรุปเป็นไง
คือกูอึ้งอ่ะ
กูก็อึ้งเหมือนกัน
แล้วกูเห็นมึงโพสเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เข้ามาแล้วไงกูเหลือล้านเดียวเนี่ยไอ้สัตว์
แล้วกูเข้ามากูเห็นมึงโพสเหี้ยไม่รู้เมื่อกี้ อะไรสาธุ
กูได้ลงคอจริงเหรอวะ
สาธุ อะไรสาธุ99แล้วอะไรอะไรแจกตังค์เหี้ยอะไรไม่รู้
กูเข้ามาวันนี้มึงทำกับกูได้จริงเหรอวะ
คืออะไรของมึงวันนี้เพื่อนกูก็งงกูก็ยังงงเหมือนกันคือเข้าใจไหม ไอ้เหี้ยมงก็ขึ้นไปไปไอ้เหี้ยไม่โอเคมึงก็ขึ้นไปแค่นั้นอ่ะ
เออกูเอาคืนอยู่แล้ว470
อุ้ยบังอย่างนี้เลยเนี่ยพูดอย่างนี้เลยเนี่ย
เลย ที่บอกกูก็ได้เพื่อนเออแบบ
ไม่คือกูไม่รู้จริง ๆ กูยังงงอยู่เพื่อนก็ไอ้เข้ามาปุ๊บไอ้ก๊อตบอกกูว่าเฮ้ยพี่เฉินพี่บางฝากเงินมาให้กูงงเฮ้ยฝากมาให้ทำเหี้ยอะไรวะ เนี่ยจนเจอมึงเนี่ยกูยังงงคืออะไรของมึง
เยอะเลย
มึงเป็นไบโพล่าวะ ถามจริงเพื่อนเอาดีเอาดี
กูได้เหี้ยกูช่วยมึงเลี้ยงลูกนะเว้ย
อะไรของมึงวะบางกูโสดเพื่อน พูดอะไรของมึงเนี่ย
เอาคืนเถอะวะ
อ่า
แค่ภาษีเนี่ยกูโดนไปสอนเนี่ยเอ้ย
บอกอะไรเพื่อนรัก
470โดนหักอีกแล้ว
ค่าธรรมเนียมไอ้เหี้ย เงินแก๊งเหลือ60,000เองสัตว์ เดี๋ยวช่วยกันนะ
คุณช่วยอยู่คนเดียว เหี้ย ของทั้งเหี้ยอะไร ช่วยกันพ่อมึงดิ
เฮ้ย
บ้าเหรอ
กูเคยด่าพ่อมึงเหรอ
ไอ้เฉินมึงเอาอย่างนี้จริงเหรอวะ
ไอ้บังช่วยหน่อยเหี้ยเงินแก๊งกูเหลือ60,000เองเดี๋ยวกูเก็บพวกมันไม่ต้องห่วงกูเก็บพวกมันอยู่แล้ว
ไอ้โจ๊กขอ
พี่บิลลี่ชุบพี่หมื่นไหมอะ
ไม่เอาทำเหี้ยเลยวะ
เอาไปทำอะไรนะ
ไม่ให้กูบอกว่าขอมันบอกว่าให้กูซื้อรถ240โลให้หน่อย
240เลยเหรอ
เออ
มันทำเหี้ยอะไรวะ
ดูมันวะ
เดี๋ยวกูตามแต่ละคนกูขอเงินเข้าแก๊งก่อนดีกว่าไอ้เหี้ยช็อตว่ะ
ตอนเพื่อนมึงตุยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี้คนในแก๊งเราอ่ะใครมีตังค์ขอเงินเข้าแก๊งก่อนดิช็อตว่ะจริง ไม่มีเงินรับของ ไม่มีเงินซื้อ bandage ไม่มีเงินทำเหี้ยอะไรแล้วตอนเนี้ย
พี่เราเดินหลบกันเลย
มีไหมไอจอน
ชิดซ้ายเลยไหม
เฮ้ยเรียกอะไร
สิริมีไหม
โอ้โห
มึงเรียกอะไร
เลข353เพื่อนไอ้ก๊อตมีไหมไอ้มืดมีไหม
อ๋อผมไม่มีพี่ ถ้าเงินไม่มีเลย
เฮ้ยบัง โหยเชี่ย
เงินหายากมากช่วงนี้
ให้500,000เลยเหรอเพื่อนรัก
ฮะไปไหนนะ
เออ
ขอบใจมึงเพื่อน
โคคอปเปอร์ลูก
อะ
ก่อนเดี๋ยววะเพื่อนรัก
ไม่ได้ยินเลยครับ
ขอบใจมึงจริงเพื่อนจากใจเลย thank you bro
หมดแล้วไอ้เหี้ย
มึงแม่งเฟี้ยวแค่นั้นเพื่อน เดี๋ยวกลับบ้านไปกูเอารูปตูไปไก่ออกแล้วรูปมึงขึ้นแล้ว
สัตว์
ไอ้เมื่อสรุปได้ไงอ่ะ
ไม่กินข้าวมั้ง
หน้ามืดอะ
หน้ามืดเออหน้ามืดจริงด้วย
มืดจัดเลย
มืดจัดเลยมืดจัดเลยเฮีย
สนิทเลย
มี700,000บินเอา400,000ไปรับของไหม บิน
กำลังรออยู่เลย
เป่าอะไรน้อง
258ครับ
พี่เฉินสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอ300,000ติดไว้ในแก๊งนะ
รับครับเจอตู้เลย
ไม่ไหวว่ะเงินแก๊งแม่งหมดว่ะ
ได้พี่ไม่มีปัญหา
ได้ เจอตู้เลยครับ
อย่าลืมไปติดต่อมอลีนเรื่องเพียนนะครับ
โอเคได้เอาเบอร์มีเบอร์ปะ
ไม่พี่ผมทักหาปานินแล้วปานินเขาบอกไม่เหลือเลยสักขวด
โอ้โหจบสิ้น
แต่พี่ลองทักหาเขาเองนะเผื่อเขา คือเขามาขอซื้อผมบอกไม่มี
โลมีสองขวดอะ
เอาจ้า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 
ทำไม่ได้
จะมี2ขวดหรือมีขวดเดียวหรือจะมีคนคนเดียวก็ได้หมดเลยจ้าดีจ้า
แต่เมื่อกี้บอกโสดนะ
400,000
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าหลอกไอ้บางแกล้งแย่บางเล่น
อ๋อ
แต่ว่าตีใช้อย่างละ5
เอาตังไปเก็บก่อนตอนนี้
หมายถึงว่าโสดก็แย่แล้ว
บางที่ใจดีนะ
เอาอะไรจ้า
บางใจดีมากเลยเนี่ย
206ค่ะ
เอาไปกินขนมนะ
คุณคะ อันเนี้ยก็อันที่แบบแบ่งตอนเขตนั่นแหละ
เหลือ2อันเนี่ยนะ
ก็ให้ก็ตอนนั้นแจกคนละ2อันยังไม่ได้ใช้เลย ก็แจกมาแค่คนละ2อันอะ
เล่นไอ้รับกันดีกว่าพี่
ไปดิไอ้ดอกกัน
อีกชั่วโมงนึง
ไอ้ชั่วโมง
เพื่อนปลดล็อกรถอะไรไปรับมืดหน่อย
ต้องหาเงินแล้วว่ะเชี่ยเงินขาดมือชิบหายเลย
คือจะไปทำงานน่ะเหรอ
ตรงเนี้ย
อ๋อป่าปล้นคน
ไม่น่าใช่
คาสิโนอ่ะ
ไม่ใช่คนเราก็ต้องมีงานของตัวเองไงถูกไหม
เอามากระเป๋าร้อย
ตัวเองก็ต้อง
แค่งานมันคนละแบบกันใช่ไหม
ใช่เส้นทางเขามันไม่ได้สวยหรูไงเข้าใจไหม
มาพูดอย่างนี้ทุกคนได้ <laughs> ยินหมดละระวังตัวกันหมดละ
เท่าไหร่อ่ะ
แล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวไปหาไอ้นี่ก่อนไอ้บิน
จริงทำอะไร
บินมีเบอร์โมเลนไหม
ไม่มีเลยครับถ้ามีก็จะมีเบอร์นุ่มนิ่มคนเดียว
มี
ผมมีพี่ผมมี
เอา
แต่ว่าคุยกับโรดี้เดี๋ยว
แบ็คแล้วเบอร์มา
ผมคุยแล้วพี่
ว่าไงบ้าง
เขาบอกว่า
6,000นะ
เขายังตามน้อมได้ไม่ครบเท่าไหร่ถ้าเท่าที่มีตอนนี้เหลือไม่น่าจะประมาณ30กว่าขวด
เอา30ว้าว
เนี่ยครับเขาบอกว่าหลังจบกิจกรรมแล้วเดี๋ยวเขามา
โอเค เพซื้อสภาได้คนชนะซื้อได้
ที่ว่างคืนนี้ว่างไหมเรา
ใช่หรอ เอ้ยพี่ได้ข่าวลือมาเขาบอกว่าถ้าเกิดชนะซื้อได้แล้ววะเพน
ฮัลโหลโรดี้มาตู้หน่อยได้ไหมเพื่อน
ไม่รู้นะ
ส่งบัญชีมาให้ดูด้วยสัน
ได้ยินข่าวลือมาแบบเนี้ยไม่รู้จริงป่าวะ
ฮัลโหล อยู่ตู้
ขยัน
เดี๋ยวเขามาพี่เขานอนโรงพยาบาลอยู่
เอออันนี้ข่าวลืออะ
โอเคโอเคมา
ข่าวลือเลยนะ
ฮัลโหลเคิร์ดไดโดมอนว่าไงน้อง
ข่าวลือเลยวะ
เละอ่ะพี่ขอโทษ
ชื่ออะไรอีกนะ
เออชื่อใหม่มึง
ชนะซื้อได้เลยไม่รู้ชื่ออะไร
ผมออเดอร์ไหนพี่
ว่าไป
ขอที่จีเล็กส่งที่ดำน้ำมันได้ไหมครับ
ที่จีเหล็กอะไรนะ
พี่
ที่จีเล็กส่งที่ดำน้ำมัน
ที่จีเหล็กส่งที่ดำน้ำกูกลายเป็นเด็กเดิมไปแล้วทุกวันนี้ไอ้สัตว์
นิดนึงพี่นิดนึง
เอายาน
มาตู้เลย
เอามาสัก10ไปได้ครับ
เออ
นะครับ
อุ้มเลยได้ปะ อันนี้อุ้มไม่ได้พี่จะไปอุ้มข้างนอก
ไป ยอด
ไปแล้วเหรอ
ไปเร็วไป
เดี๋ยว
ทำไมเราจะ
เดี๋ยวรอน้องแป๊บนึงได้ไหมเดี๋ยวเอาของ
ไม่ได้
ไม่ได้จริงเหรอ
หยอกเล่น รอได้จ้ะได้จ้ะ
And how careless we
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay.